ช่วยดึงช่วยดึง โอ้ยลูกหลานฉันเป็นไงเมื่อดีนะ ช่วยดึง ช่วยดึง โอ้นอนเต็มเลยมาช่วยลูกช่วยหลานฉันเด้อนะดูเด้อ
โรงพยาบาลมะนาวเหรอ
หลานฉันด้วย
ไม่มาจอดเขานี่เลยไง
วิ่งคว้าหมอนะ
พี่อันนี้ต้องกั้นแล้วนะรถจะวิ่งรถจะวิ่งเลนเดียวแล้วนะ อ๋อ ใครสั่งได้เลยครับเนี่ย
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวกันพักเขาไว้หน่อย
ดูเด้อดูลูกดูหลานฉันเด้อนะ ตามนี้เลย
โอ้ป่วยกัน เมาเราเมาไหลมากันวะนี่ โอ้ยคนเก๋ไหนไหนไหน
นายเดินได้ไหมลูกนายเดินได้นายออกจากรถได้ไหม ออกได้ไหมออกเองไม่ได้เนาะ
อุ้มออกไปเลยครับ เออขอขอขอแรงเอาพอเราอุ้มออกไปเลยครับเล็กน้อยอุ้มเลยครับเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ ประตูแดงประตูแดงอุ้มออกไปเลยครับ
ไปนี่เลยค่ะ
ไหนใช่ไหมไหน
ไม่ อันนี้ก่อนท่านนายกมา
แจ้งนายกยัง แจ้งแล้วเนาะ
หมอก็มาแล้วเดี๋ยวนี่นะหมอมาแล้วนี่นะ หมอกำลังทำแผล หมอมาแล้ว รอรอหน่อยรอหน่อยหมอกำลังมาหมอหน่อยคุณนะ
ใจเย็นป้าใจเย็นค่ะ
จะต้องทันไม่ต้องทันไม่ต้องทัน เสร็จทำไงได้หรอ
ไม่น่า
หมอมันทำให้
ผมใช่ไม่ได้ใช่ไหม
เล็กน้อยไปก็ขี่ก็ไม่มีอีก ไป ชนถอยเสียขาดเลยเนี่ย ยังไงไหวไหม ฮะ
ยับไปหน่อยไหม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ ยาดมมีไหมยาดมอ่ะ
มีมี
ยาดมให้คนป่วยหน่อยเดียว เนี่ย ยาดมหน่อยยาดมหน่อย ไอ้ ไอ้เด็กน้อยครับรถเนี่ยไม่ไหวเลยเนี่ย
ทำไงได้เราใช่เขามา
ใบขับขี่มีไหมน่ะ
จับมีไหม
เอาอีกต่างหาก
รถเราเป็นแดง
<laughs>
โอ้ เลือดสาดเลยนี่หน่อย
ครับสวัสดีครับ
หมอช่วยด้วยครับที่พอดีรถชนกันเนี่ย คนขับเอา เจ็บนักเลย
แยกแถวไปแล้วแยกแถวไปแล้ว แยกแถว
เราเมาครับ
ครับตอนนี้หมอ ครับแยกแถวไปแล้ว
เจ็บนักเลยทางในนะครับ ครับ ว้ายเมากินเหล้ามา
ช่วยเพิ่มนี่ก็อีกคนนึง
ให้ ให้เด็กน้อยขับรถเลย
บอกมันอยากกินอยากกินมันก็ไม่
หมอที่ไปบอกหมอครับว่าคนนี้แดงนะ นะเดี๋ยวหมอจะติดป้ายให้คนขับรถ สองคนที่อยู่ สามคนนอกนั้นที่
เขียวแล้วติดติด
ไหนล่ะ
ครับคนที่รถไฟก็แล้วก็ไปยกตัว
คนนี้นั่ง สวยนักเลยเนี่ย
คนไหนคนไหนคนไหนที่ว่าเสีย
ครับ กระเด็นไหนล่ะไหนคนมารถมากระเด็นหาเรื่องเอาไอ้พี่เฮ้ย
อ๋อตกจากรถใช่ไหม
ครับเนาะ ผมว่าสงสัยถามชาวบ้านรถ
ประตูเปิดไม่ได้
มาจะกระเด็นมาท่าไหนน่ะ สายชน เสากับคุณตายครับ ครับไม่เขา ไม่มีใครเห็นเนี่ยเพิ่งมาเห็นเนี่ยทอดนี่
ถ้ายกถ้ายกแบบไหน
ถ้ายกมาที่เหลือครับให้ เลยพูดกันเลยครับ นี่รายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อนกับท่านตำรวจเนี่ย เป็นใครมาจากไหนบอกเขาก่อน กู้ชีพจากไหน
ตำบลหนองหอยครับ
ครับ
ที่จากตำบลหนองหอยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวคนผู้บาดเจ็บหนักมีสามคนทางโรงพยาบาลพรธรรมได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวให้ท่านทางหนองหอยนี่
คราวนี้แกก็ขอกำลัง เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บสีเหลือง
นี่กำลังจะขอเนี่ย เออ
ที่เขาลงคือ
ไอ้ลุงถือไปจนจุดไอ้นี่ไปจุดสีแดง
พี่ลุงพี่ลุงไปโจรสีแดงเลย
อันนี้ไปด้วย
ครับสีเหลืองเสร็จแล้วตรงไปตรงโค้งนู้นเด้อ มาอาเคลื่อนย้ายคนไข้ครับไป
เฮ้ยยิงตอนนี้น้องหอยอะไรไปแล้วเรียกน้องหอย
ไปตรงสีเหลือง อาเคลื่อนย้ายคนไข้เลยเอาคนไหนก็ได้สีเหลืองคนไหนก็ได้
ทางเตรียมแล้ว
อันนี้เขานอนรถผ่าน
ทางเตรียมมีคนเรียกทางเตรียม
นอนรถผ่านได้นี่
เรียกแล้วเรียกแล้ว เออนี่มารออยู่ไฟถามมาขึ้นมา
มือไหนซะไหน เอาสีเหลืองครับได้
สองคนนี้ออกมาก่อนได้
แต่กำลังไม่มีนะ